สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินนะครับ และก็เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงที่สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ที่ซอยคูขวางไทย ซอยสี่นะครับ ถนนปทุมบางเลน สามสี่หก อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีนะครับ ขนาดของที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่ง ไร่นะครับ หรือ สี่ร้อย ตารางวานะครับ น่าจะกว้าง สามสิบแปด เมตร ลึก สี่สิบสอง เมตรนะครับ รูปแปลงเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตกว้าง หก เมตรนะครับ ด้านหลังก็จะติดนาข้าวนะครับ สวยมากๆเลย บรรยากาศก็ดีนะครับ ปัจจุบันเป็นที่ดินเปล่านะครับ ถมไว้แล้วบางส่วน ด้านหน้าที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ มีระบบไฟฟ้าสามเฟสและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ ส่วนทางด้านการเดินทางก็สะดวกนะครับ สามารถเข้าออกได้สองเส้นทางเลยนะครับ จากถนนปทุมบางเลน สามสี่หก นะครับ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะครับ และจากถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ เข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ในพื้นที่โซนสีม่วงนะครับ สามารถสร้างโรงงานอุตสาหกรรมประเภทรองอสี่ก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็นโกดังเก็บสินค้าก็ได้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ จะสร้างบ้านหรือสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ ตรงนี้ก็เหมาะนะครับ สามารถสร้างบ้านได้ทำเป็นบ้านสวนก็ได้นะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่รอบด้านเลยนะครับ ไม่เหงาแน่นอน ส่วนนักลงทุนนะครับ ก็ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ที่ดินมีรูปแปลงสวยนะครับ ทำเลดีมีอนาคตมากๆเลยนะครับ ส่วนสถานที่สำคัญใกล้เคียงนะครับ ก็จะมีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอลาดหลุมแก้ว หนึ่งจุดหก กิโลเมตร โรงเรียนบางโพใหม่ สามจุดสาม กิโลเมตร สำนักงานขนส่งจังหวัดปทุมธานี สี่จุดหก กิโลเมตร องค์การบริหารส่วนตำบลคูบางหลวง ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร โรงพยาบาลปทุมธานี เจ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร โรงพยาบาลอำเภอลาดหลุมแก้ว เก้าจุดสอง กิโลเมตร เทสโก้โลตัสปทุมธานี เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร สถานี เอ็ม อาร์ ที คลองบางไผ่ ยี่สิบห้า กิโลเมตร และท่านที่มาจากเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท หรือราคารวมทั้งแปลงนะครับ จะอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนบาทถ้วนครับ ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ โฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้ทันที หากท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สี่ ห้า สอง หนึ่ง ห้า หรือ ไลน์ ไอ ดี พี โอ อาร์ เค ยู ดี ยู เอ็น เอ็น นะครับ และที่ Facebook Fanpage นะครับ พี เอ ขายที่ดิน ส่วนพิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ลงไปดูกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้รบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ